จะไปท้องไปไหนไม่รอดหรอก ผีหลอกวิญญาณหลอน
ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยวันนี้เรามาอยู่ใน Channel ONE 1K เช่นเคยนะผม ทุกคนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้กันไหมครับผมอาการของคำว่าผีอำหรือว่าผีหลอกนะครับตอนเวลาเรานอนโอเคเราก็มาอยู่ในช่วงรายการเล่า ONE 1K เล่าเรื่องผี EP ที่2กันแล้วนะฮะผม โอเคก่อนจะไปรับฟังกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยมันจะเกิดตอนช่วงผมทำงานเว้ย ทำงานเนี่ยตอนผมมาออกทำงานคนเดียวแล้วเป็นห้องเล็กๆเลยนี่ผมก็นอน โอเคนอนใช่เหตุการณ์ตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นแบบที่ทำงานเก่าผมไอ้ที่ผมทำงานขายของขายขนมมากะหรี่ปั๊บอะทุกคนจำได้ไหมที่ผมเคยเล่าอยู่นะใน EP แล้วก็มีคลิปที่ผมถ่าย มีเชิงก้ามใช่ป่าวว่าที่ผมเล่าอาจจะเป็นที่นอนสีชมพูสีแดงๆนะประมาณนั้นแหละฮะผมเหตุการณ์มันก็เกิดจากเหตุการณ์นั่นแหละหรือว่าผมเคยเล่าไปหรือยังวะแต่ก็ไม่รู้มาเล่าใหม่อีกทีผมก็อาจจะไม่เล่าไม่ละเอียดถี่ถ้วนแล้วกันนะฮะผม เหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะมันเป็นวันตอนไอ จำไม่ได้แล้วว่าวันอะไร แต่มันเป็นตอนกลางคืน ที่จำความได้นะประมาณเที่ยงคืน นะฮะเที่ยงคืนเพราะเหตุการณ์อ่ะมันเกิดมีหลายอย่างแบบ หลอนอะไรเยอะหลอนอะไรเยอะเหตุการณ์ตอนนั้นอ่ะมันเกิดหลายอย่างมากเลยมันมีหลายอย่างนะแต่ละที่แต่ละที่อ่ะ ครั้งแรกนะที่ผมเจออ่ะ คืออาการฝันมันไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นความฝันหรืออะไรแต่ฝันว่าอยู่ในห้องมืดๆแล้วก็มีผู้หญิงอ่ะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้หญิงผู้ชายแต่แบบใส่ชุดสีขาว ไม่เห็นหัวแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่อันนี้ผมน่าจะไม่ผู้หญิงก็ผู้ชายแหละแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นผู้ชายมากกว่านะเพราะเหตุการณ์นั้นเกี่ยวข้องกับ เดี๋ยวค่อยเล่าอีกทีอ่ะฮะ นั่นแหละ ก็ฝันเห็นเขามาบีบคอผม ผมนอนนี่เลยแบบนอนไปเลยนอนแบบมือ ยืดแบบ อะไรสักอย่างนี่แหละนอนไปเลยผมนอนไปปุ๊บ ฝันว่ามีคนมาบีบคอแล้วแม่งเหมือนจริงมากเหมือนหายใจแบบจะตายกูจะตายแล้วอ่ะคือแบบชักเลยนะไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองชักมาแต่นะในความคิดของผมในความฝันของผมอ่ะคือผมชักเว้ยพยายามขยับตัวขยับไม่ได้คือแบบไม่ใช่เหมือนโดนกดหน้าอกหน้าอก หน้าอกไอ้เหี้ยหน้าอกก็มาไอ้สัสหน้าอกนะฮะโดนกดหน้าอก แล้วโดนบีบคอ แบบพยายามดิ้นสุดชีวิตนะฮะพยายามสุดชีวิตเลยพยายามแบบขยับตัวขยับเนื้อขยับตัวออกไปอ่ะขยับมาขยับไม่ได้เลยคือแบบไอ้เชี่ยกูสู้อ่ะกูสู้ไอ้เชี่ยกูสู้แต่ในความฝันของผมอ่ะคือสู้แบบแต่ได้แต่ลืมตามองเขาแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นหน้าตาเป็นไงเพราะมันมืดเห็นแต่ชุดสีขาวเห็นแต่แบบมือมาบีบคอบีบนี้เลยบีบนี่เลยแบบบีบเลยกูก็พยายามดิ้นพยายามดิ้นแบบไอ้เชี่ย กูจะตายจริงๆวันนั้นคือแบบจะตายจริงๆอ่ะคือแบบ จริงนะทุกคนเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่เฉียด ถุยเสี่ยงตายที่สุดอะคือแบบคือจะตายจริงๆเลยไม่แบบหายใจ <laughs> ไม่จะตายอะคือแบบไอ้เหี้ยกูเกือบตายแล้วคือความรู้สึกคือแบบจะตายแล้วคือแบบตายกูตายแน่กูตายแน่คิดในใจก็คือกูตายแน่ๆมันเกิดอะไรขึ้นแบบพยายามพยายามดิ้นพยายามไปพยายามมาพยายามไปพยายามมาสุดท้ายตื่นมาอีกทีเสียงรถดัง ตื่นเพราะเสียงรถและเสียงคนมาเคาะห้อง ไอ้เหี้ยเหตุการณ์คือแบบไอ้สัตว์แบบตอนตื่นมาแบบเหงื่อออกเหงื่อแบบเหี้ยเหงื่อแบบเหงื่อท่วมตัวเลยคือทั้งเปิดพัดลมนะแต่เหงื่อแบบออกเยอะมากคือแบบเสื้อเปียกเลยนะ ผมได้ยินเสียงคนห้องปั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 งห้องผมเลยคือห้องผมเลยแล้วรถแม่งก็เสียงดังเองอัตโนมัติแต่ตอนแรกนะก็คิดว่าน่าจะเป็นแมว หรือเปล่ามาขึ้นรถหรือเปล่าประมาณนี้เป็นแมวหรือเปล่า แต่ไอ้เคาะห้องผมเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าเป็นแมวเลยผมนึกว่ามีคนมาเรียกไอ้ตอนแรกผมว่าจะขานไปแต่ผมเคยแบบพ่อผมมาเล่าให้ฟังนะเวลาคนเรียกคนเรียกตอนคืนหรือว่ามาทำอะไรตอนคืนอย่าขานอย่าอะไรเด็ดขาดคือเคาะแบบตั้ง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 เลยเฮียตอนแรกนึกว่ามีคนมาเคาะหรือว่ามีคนมาเรียกหรือเปล่าแบบเจ้านายผมมาเรียกหรือเปล่าให้ไปทำงานหรือเปล่าเราเปิดโทรศัพท์มาเปิดใช่ไหมเที่ยงคืนไอ้สัส และกูไม่กล้าไปเปิดประตูห้องเลย ไม่กล้าไปเปิดประตูห้องคือเคาะนานนะถามมาเคาะนานนะคือแบบ ประมาณ 2-3 นาทีอ่ะแบบเคาะปัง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 เหมือนคนแบบกำลังเล่นดนตรีเลย กำลังเล่นดนตรีเลยกูก็พยายามคือพยายามข่มตานอนนะพยายามข่มตานอนใส่ที่หูฟังอ่ะหูฟังตัวเนี้ย ใส่แต่มันหายไปเรียบร้อยอ่ะใส่แบบใส่นอนอะไรเงี้ยแบบกลัวถามว่ากลัวไหมเป็นการกลัวผีครั้งแรกของผมเลยนะเป็นการ เอาจริงนะเป็นการกลัวผีครั้งแรกของผมเลยนะแบบกลัวสุดๆแบบกลัวแบบเชี่ยกูไม่เคยเจอคือผมไม่เคยเจอไม่เคยโดนเหตุการณ์โดนผีอำอะไรขนาดนี้นะไม่เคยเลยและพระผมไม่ได้ใส่ด้วยผมก็ไปพยายามหาพระที่พ่อให้ผมใส่คำแบบจับหาพระในกระโปรงในกระเป๋าผมเนี่ยกำในมือเลยกำในมือเลยพยายามแบบแต่มันก็ไม่ได้ภาวนาคือกำเฉยๆนะกำเฉยๆแบบกำแบบกำในมือเลยกำแน่นเลยสุดท้ายก็ เสียงก็เริ่มหายไปรถก็หยุด รถก็หยุดแล้วก็ได้ยินเสียง หัวหน้าผมมาพูดอะไรประมาณนี้อะไรสักอย่างกูก็จำไม่ได้ละ เสียงรถนะประมาณเที่ยงคืนหรืออะไรประมาณนี้แหละเสียงแบบเขามากดหยุดรถหรืออะไรสักอย่างนะกูก็จำไม่ได้เลยลืมมานานขี้ลืมที่หมายไอ้สัตว์เลยกดหยุดรถแล้วก็นอนไปตื่นเช้ามาก็มาเล่ากันฟังว่าเกิดอะไรขึ้นว่า ก็เขาก็มาเล่าว่าลุงหรือว่าอะไรสักอย่างลุงแกหรือว่าเสียหรือเปล่าประมาณเนี้ยลุงเสียแล้วห้องแล้วกูก็เล่าให้เขาฟังว่าเมื่อคืนมีใครมาเคาะห้องผมเปล่าเขาบอกไอ้เหี้ยไม่มีใครได้ยินไอ้สัตว์ เหี้ยคือแบบ ไอ้สัตว์เสียงดังนะคือแบบเสียงแบบ ยังไงวะแบบ ไม่ใช่เสียงมันเป็นเสียงเหมือน เดี๋ยว มันเป็นเสียงไหมเนี่ยเวแบบนี้เลย เสียงนี้เลยเสียงนี้เลยอ่ะมันเป็นเสียงนี้เลย แบบแต่มันดังกว่าเนี้ยแบบปัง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 กูก็ถามว่าเฮ้ยไม่ตลก <laughs> กูไม่ตลกจริงๆนะและตื่นเช้ามากูปวดคอจริงๆนะคือปวดคอเลยเป็นคอรอยแดงแต่ไม่ใช่รอยมือคนนั้นเป็นรอยแดงนี้เฉยๆรอยแดงให้คนดูให้กูส่องกระจกไอ้เชี่ยกูหลอนเลยนะตั้งแต่วันนั้นมาผมก็เริ่มใส่ผ้าใส่ถอดๆแล้วผมเพราะผมเป็นคนที่แบบก็คือคนไม่เชื่อคือไม่เชื่อแบบไม่ได้นับถือก็ไม่ได้นับถือจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ดื้อใช่ถึงจะโดนขนาดนั้นแต่ก็ยังไม่เชื่อว่าเป็นผีอำกูนึกว่าเป็นอาการไหลนอนหรือนอนไหลที่อะไรสักอย่างละเมออะไรประมาณนี้หรือเปล่าละเมอบีบคอตัวเองไอ้น้องประมาณนี้หรือเปล่าแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าก็โปรดใช้วิจารณญาณ โปรดใช้วิจารณญาณ จักรยานในการรับชมมึงไอ้เหี้ยกูเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้น้อง ตั้งแต่วันนั้นไปผมก็ไม่ได้เจออะไรเลยนะไม่เจอเหตุการณ์อะไรแต่ก็ถามว่าหลอนไหมตั้งแต่วันนั้นมาผมก็เริ่มหลอนนิดหน่อยตั้งแต่เปิดประตูหน้าต่างก็ปิดเลยเนาะกูกลัวแต่เพราะ มันจินตนาการของผมอะคือแบบชอบเห็นหน้าคนเว้ยชอบเห็นหน้าคนแล้วชะโงกขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันก็เป็นแค่ผ้าแหละแต่ไม่รู้เหมือนกันว่า ผมกำลังคิดในแง่บวกว่ามันเป็นแค่ผ้าแบบมันแค่แบบ มันไม่ใช่ผีหรอกแต่ไอ้แบบหน้าขาวๆเลยครับเว้ยแบบ เว้ยหน้าขาวเลยเว้ยแบบเห็นหน้าอย่างเงี้ยเลยแต่มันในจินตนาการแบบ <coughs> ก็เอาง่ายในทางวิทยาศาสตร์มันเป็นจิตปรุงแต่งของเราคือความกลัวของเรามันเป็นจิตปรุงแต่งของเราพวกเรานะครับผมเลยมันทำให้เห็นภาพหลอนประมาณเนี้ยเวลาตอนคืนจะปิดประตูนอนฟังเพลงเดียวอ่ะแต่ก่อนนะ มันเป็นเรื่องที่ <coughs> หลอนนะมารู้อีกทีตื่นเช้ามาบอกกันอีกทีมันก็แบบไอ้เหตุการณ์มันเข้ากันอ่ะเข้ากันมากเลยคนที่เสียก็คือแบบเป็นแบบคนเคยนอนห้องของผมนะ เคยนอนห้องของผมเตียงก็เป็นของเขานะคนที่เสียคือเป็นของของเขามันแบบเหตุการณ์มันคล้องจองกันมากเลยนะ <coughs> และเสียงรถแบบเคาะประตูห้องปุ๊บเสียงรถดังมากเลย แบบไอ้เชี่ยกูหลอนเลยนะหลอนแบบหลอนสุดๆเลย เป็นเหตุการณ์ที่แบบ ไอ้เชี่ยมันแบบครั้งแรกในชีวิตนะบางคนก็อาจจะกลัวแต่บางคนแต่สำหรับผมนะคือแบบกลัวถามว่ากลัวไหมก็กลัวแต่ในใจก็เชี่ยตลก <laughs> ตลกที่ไอ้สัตว์เหี้ยมันเคาะทำไมวะ ขอโทษใจบาปแบบนี้ขอโทษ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 ที่ต้องกล่าวเดี๋ยวขออภัยที่ต้องมาเล่าอะไรนะที่นี้ด้วยก็ไม่โกรธไม่เคืองอะไรกันนะครับ ประมาณเนี้ย กว่าจะ หายใจไม่ทันไอ้สัตว์มันก็เป็นเรื่องจริงนะผมหลอนๆอยู่นะหลอนๆถึงทุกวันเนี้ยเลยที่ผมออกมาก็ไม่ได้พอ <laughs> ไม่ได้พอกลัวผีออกมันก็อยากหลอนนี่อย่างเงี้ยนะประมาณนี้ โอเคคลิปนี้ก็11นาทีแล้วก็มา <laughs> ในคำที่กูคือแค่แป๊บเดียวมึง10นาที11นาทีแล้วเหรอแป๊บเดียวเองนะที่ผมมาเล่านะก็ยังมีหลาย EP ก็รอติดตามรับชมได้นะฮะผมก่อนจะจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะ ช่วงนี้ก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมวันนี้ONE K ทำไมถึงให้เห็นหน้าบ่อยจัง กูไม่มีเกมจะเล่นเลยจริงๆนะไม่มีเกมจะเล่นเลยไม่มีแบบคอนเทนต์เกมผีอะไรก็มันมีแต่เกมผีเหมือนเดิมอะคือแบบเล่นไปมันก็น่าเบื่อสมมติบางเกมผีอะถ้าใน Roblox นะมันก็เล่นไม่ได้ไอ้สัสคือแบบ มึงก็รู้อยู่โทรศัพท์ <laughs> รู้คนอื่นแบบ iPhone กู Infinix ไอ้น้อง ของ Infinix เลยก็ ไหนก็ลอกไอ้น้องโอเคมันก็เป็นโทรศัพท์ที่อยู่กับผมได้นานอยู่กับผมนานทำคลิปว่าผมจนผู้ติดตามผม25คนแล้ว อวดนะอวดอวดโอเค ก็จากลากันไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายวันนี้ผมก็ต้องมีนัดแบบไปสมัครเรียนด้วยนะครับผมก็จะได้เรียนแล้วตามหาแบบพยายามหาที่เรียนตัวเองมาตั้งนานสุดท้ายก็จะได้เรียนแล้วสุดท้ายผมก็จะเรียนให้จบใช่เรียนให้จบแล้วก็ไปทำแบบตามความฝันของตัวเองจริงๆจังๆบ้างแล้ว โอเคคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า ติดตาม EP 2 EP 3ไม่ใช่นี่ EP 3 EP 4กันได้นะครับผมเรื่องมันก็จะเดือดขึ้นเรื่อยๆนะผมไปก็เจอผีมาเยอะเหมือนกันนะโอเคบ๊ายบายจ้า ไอ้สัส ไอ้กูสาแอคต้าตั้งนานนี่ผมกดไม่ได้
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
ไอ้เหี้ยกูกดปิดคลิปไม่ได้อะ ทำไม